สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาต้มแซ่บเครื่องในวัวเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย เครื่องในจ้า สองกิโล ซื้อที่เพิ่นลวกมาแล้วจ้า เครื่องในก็เป็นชิ้นใหญ่อยู่จ้า เดี๋ยวยายจะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หรือก็จะหั่นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยจ้า เครื่องต้มก็มีข่า ตะไคร้ ใบบักหูดจ้า ยายก็จะใส่ตะไคร้เป็นใบนำจ้า มัดมัดกำหนึ่ง จะได้ดับกลิ่นคาวของเครื่องในเราจ้า เสร็จแล้วก็เอาข่ามาหั่นจ้า ข่านี่ก็ของเราเองจ้า ขุดมาจากสวนเมื่อวานนี้ ช่วงนี้ก็อากาศหนาว ก็จะเฮ็ดต้มแซ่บเครื่องในจ้า กินซดน้ำร้อนร้อน ต้มแซ่บเครื่องในเราต้องใส่ข่า ตะไคร้หลายหลายจ้า ใส่ใบบักหูด จะได้ดับกลิ่นคาวของเครื่องในจ้า หั่นข่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาตะไคร้มาหั่น ตะไคร้เราก็จะทุบพร้อมจ้า เวลาต้มกลิ่นตะไคร้จะได้ออกมา เสร็จแล้วก็เด็ดใบบักหูดออกจากก้านจ้า เสร็จแล้วก็ขยำให้ใบบักหูดเรามีกลิ่นหอมจ้า เวลาเอาไปต้มจะได้ดับกลิ่นคาวของเครื่องในได้จ้า หั่นข่าตะไคร้ใบบักหูดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วเราจะมาหั่นเครื่องในจ้า หั่นเครื่องในให้เป็นชิ้นพอดีคำ หั่นเครื่องในเสร็จแล้ว ยายก็จะเอาเครื่องในไปล้าง ล้างด้วยเกลือจ้า ล้างให้ความคาวออก ยายก็จะหั่นเครื่องในให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเด้อจ้า เราก็หั่นเครื่องในเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่แล้วยายไปล้างจ้า ล้างเรียบร้อยแล้ว ยายจะลวกก่อนจ้า เครื่องใน ยายก็เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ น้ำร้อนแล้ว เอาเครื่องในที่เราล้างไว้ลงลวกก่อนเลยจ้า เสร็จแล้วยายจะลวกห้านาทีจ้า ลวกเครื่องในก่อน ก่อนที่เราจะต้ม เราลวกเครื่องในก่อน ก่อนที่เราจะต้ม จะช่วยลดความคาวของเครื่องในได้จ้า ใส่เครื่องในลงไปแล้ว ยายก็จะลวกเครื่องในห้านาทีจ้า เราลวกเครื่องในมาก็ครบเวลาห้านาทีแล้วจ้า เครื่องในเราก็ได้แล้ว เสร็จแล้วยายจะเอาไปล้างจ้า เสร็จแล้วเราจะมาต้มเครื่องในกันจ้า ยายก็เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟรอไว้แล้วจ้า น้ำเดือดแล้ว ใส่ข่าตะไคร้ใบบักหูดลงไป เสร็จแล้วยายก็จะปรุงไปเลยจ้า ใส่เกลือกับชูรสลงไปต้มพร้อมกับเครื่องในเลยจ้า ใส่เกลือสองช้อนโต๊ะจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสจ้า เสร็จแล้วยายก็จะใส่ช้อนสแตนเลสลงไปนำจ้าสองอัน เครื่องในเราจะได้ต้มเปื่อยไวจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝา ต้มให้ข่าตะไคร้ใบบักหูดมีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนจ้า ข่าตะไคร้ใบบักหูดเรามีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วก็เอาเครื่องในที่เราล้างไว้ลงใส่เลยจ้า เสร็จแล้วยายจะต้มเครื่องในสามชั่วโมงจ้า หรือว่าถ้าเครื่องในเราบ่เปื่อยได้ตามเวลา เราก็จะต้มต่ออีกได้จ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝา ต้มจนกว่าว่าครบเวลาจ้า ต้มมาได้ครึ่งชั่วโมงก็มาเปิดเบิ่งจ้า ว่าเครื่องในต้มเรามีฟองบ่ มีฟองเราก็ช้อนฟองออกจ้า ช้อนฟองออกให้เบิดจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาต้มต่อจ้า เราก็ต้มเครื่องในมาได้สองชั่วโมงแล้วจ้า เราก็จะมาเช็กเบิ่งว่าเครื่องในเราเริ่มเปื่อยหรือยัง เราเช็กเบิ่งเราก็จะเอาช้อนจ้า มาตัดเบิ่ง เครื่องในเรายังบ่ทันได้เปื่อยดีจ้า เสร็จแล้วก็ต้มต่อจ้า เราก็ต้มเครื่องในมาครบสามชั่วโมงแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาเช็กเบิ่งจ้าว่าต้มเครื่องในเราสุกเปื่อยได้ตามที่เราต้องการหรือยัง เราก็จะมาเช็กเอาช้อนตัดเครื่องในเบิ่งจ้า ช้อนตัดเครื่องในขาดแล้ว เปื่อยแล้วจ้า จะเอาประมาณนี้พอแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาเลย เนี่ยจ้า ต้มเครื่องในเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปรุงต้มเครื่องในกันเลยจ้า ก่อนที่เราจะปรุงต้มเครื่องใน เราก็ต้องชิมรสชาติน้ำซุปต้มเครื่องในก่อนจ้า เพราะว่าเราใส่เกลือไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เครื่องปรุงที่เราจะใส่ต้มแซ่บก็มีบักนาว ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง พริกป่น น้ำปลาจ้า แต่เราต้องชิมรสชาติน้ำซุปก่อนจ้า เสร็จแล้วก็ตักต้มเครื่องในแบ่งออกมาใส่หม้อน้อยจ้า จะได้ปรุงง่าย เราก็ตักแบ่งต้มเครื่องในใส่หม้อน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วจะมาชิมน้ำซุปก่อนจ้า ว่าน้ำซุปพอดีบ่ น้ำซุปพอดีเลยจ้า หรืออาจจะเติมน้ำปลาหรือชูรสก็แล้วแต่ชอบจ้า ยายอ้อยว่าพอดีแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อยจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกป่น ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยจ้า ปรุงรสชาติได้ตามใจชอบเลยจ้า อยากรสจัดจ้าน เผ็ดมากเผ็ดน้อย เพิ่มรสได้เลย เสร็จแล้วก็บีบบักนาวจ้า ยายจะใส่บักนาวหนึ่งลูกจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วจะชิมรสชาติเบิ่งจ้า ว่าปรุงรสชาติได้หรือยัง รสชาติยังบ่เข้มข้นจ้า ยายก็จะเติมบักนาวจ้า กับน้ำปลาอีกนิดนึง บีบบักนาวลงไป เสร็จแล้วก็เติมน้ำปลาจ้า คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ซิมเบิ่งอีกรอบจ้า รสชาติได้แล้วจ้า แซ่บแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มแซ่บเครื่องใน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วยกินกันเลย ต้มแซ่บเครื่องในเป็นอาหารบ้านบ้านคู่กับคนอีสานบ้านเรา ยามมีบุญมีงานขาดบ่ได้คือต้มแซ่บเครื่องในวัวจ้า ต้มแซ่บเครื่องในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติต้มแซ่บเครื่องในเบิ่งจ้าว่ารสชาติเป็นจั่งใดแหน่ รสชาติของต้มแซ่บเครื่องใน รสชาติรสจัดจ้าน เครื่องในก็เปื่อยนุ่มพอดีจ้า ต้มแซ่บเครื่องในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มแซ่บเครื่องในจะกินเป็นกับข้าวหรือว่ากินเป็นกับแกล้มก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม